ตรวจสอบแล้วว่าเล็กอยู่ไหน
แกไม่ได้ผิดแต่ท่านนี่
อืมใช่ว่า
ไปตัดหางออกนะใช้แบบ
ต้องให้คุณเล็กน่ะมามาเป็นพยานด้วย
ฮะ
ใช้ตัดช่วงหางออกนะ
เออทิ้งไปเลยแกเชื่อเลย
รู้มันรู้อยู่ว่ากูใส่เรื่องอย่าทั่วแต่ว่าถ้าไม่ดื้อนะ
ไอ้ตาคือใคร
คุณคุณเล็กอยู่ไหนบอกแค่นั้น
ถามว่าตาคือใคร
อยากได้ไงอะ ไปฉีดยาหรือเปล่า
ฉีดยาอะไรอ่ะ
คุณเล็ก คุณเล็กอยู่ที่ไหนต้องให้คุณเล็กออกมาตรวจสอบ ว่าจะดื้อแค่ไหน
ชี้ใครดื้อวะ
นะป้าไอ้ไม่ต้องอยากรู้จักจะดื้อมากแค่ไหนที่ตั้งแต่ยังเดี๋ยวพูดให้ฟังตัวนั้นน่ะเอาไว้ทัน
ชี้ใครดื้อเนี่ย
แล้วเป็นไงแล้ว
ยังเหลือข้อตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าอยากรู้ว่าห้องหนึ่งอ่ะใครทำมาก่อน
เขาถามว่าสี่ตีสี่เนี่ยเสียงดังทำไม
เงิน ไม่ต้องถามกูนี่กดหัวไม่ปล่อยกูออกไปไว้เลยปะ
ฮะ
มันจะเอาตัวนั้นออกทำไมไม่รีบเข้าไปหรอป้าจะได้รู้ว่าคนในนั้น
ป้าไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออ
ป้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
ดื้อหวงหึงใส่
ถึงใคร
อยากได้คนเดียวมั้ย
อยากเอออยากได้คนเดียวมั้ง
อยากได้ใคร
ใช่ปะป้าอยากได้คนเดียวใช่ไหม
อยากได้มึงเหรอ
สงสัยอยู่
สงสัยอยู่
สงสัยสงสัย
สงสัยว่าเอ๊ะป้ายข้างหน้าทำไมเป็นชื่อกูบอกน้อง
อ่า
นี่ร้องไม่ร้องเหรอวันนี้
ฟ้าวะ
เออ
ไม่ร้อง
ไม่ร้อง
รถจิตมึงทำให้เขาร้องมาดิ
แค่สงสัยนะยังไม่มีอะไร
โอ้ ขี้รัก พูดกันเล่นๆนะมีอะไร
แล้วป้ายเอาลงยังป้ายหมอปลาอะไรเงี้ยเอาออกยัง
ยังหมายถึงว่า
แฮมยืมก่อนนะ
สามร้อยเออให้มันยืมก่อน
แฮมยืมก่อน
โอ้โห
เออเสียงดัง
เป็นไง
ให้ยิ้มก่อนอาจารย์หมอเออ
ให้ปาล์มยืมก่อนนะเออเดี๋ยวเราเอาชื่อ
ใช่ ไปเอานายออกมาอืม
สมจิตนัทนะ
อืม
ใช่ไหม
ให้ให้เขียนว่าอะไรถ้าเอาถ้าป้ายนั้นลงแล้วเขียนว่าอะไร
เขียนว่าไง
ไปดิผมจิตนัด
ป้ายเนี่ยสมจิตนัท
นัทพลดีกว่านัทพล
นัทพลนี่ว่
รัตพล
เออ
ะนัทพล
โอ้
เอาพลเยี่ยมดีกว่าพันธิวา
ขึ้นนี้เลยเหรอ เดี๋ยวบักโยมาบอกบักโยเลยให้เปลี่ยนป้าย
มีมีสี่สี่จุดตรงนี้ของสมจิตทางลงของพันธิวา
อืม
เออเออ
ไม่ใช่ว่าเป็นป้ายว่า ไอ้แก้วว่าคุณสมจิตคุณเล็กอยู่ไหนชื่อนามสกุลของคุณเล็กอยู่ไหน
เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวกระตังเอาไปแล้วนะฝากฝากเจ๊หน่อยไปแล้ว
เออ
เออเก็บไว้ซื้อกินเออ
ห้าร้อย ฝากเจ๊หน่อยไปแล้ว
เออ
เออ
หาไม่มีเลยนะ
อืมอืม
ไอ้น้อยไอ้น้อยมีรถอะ
เออเดี๋ยวจะออกไปแก้วไป
เอารถน้อยน้อยไปไหน
ไปไหนโทรหาน้อยเลย
ไม่มี ให้มันเอารถเดี๋ยวไป ไปทายานะไปดูสำล้อ
นะ สองคนเนี่ย
ไอ้ดื้อ
ไปข้างนอก
มึงคุยกับใครอ่ะพี่แบม
กับมึงอ่ะ
จิต
มึงคุยกับพี่แบมเนี่ย
ตาเพราะกูตังกูก็ต้องเอา
สมจิต
อืม
วันนี้ไปนะ
ออกมาเพราะกูมาไว้ไป
เพราะว่าเองนอนไม่หลับแล้ววะ
ก็ธรรมดาเนี่ยเขาเจ้าต้องเข้าไปลั่น
ต้องไปแล้ว
เมื่อคืนนะ
ออกจากตัวเขาเจ้าเขาจะไม่ยอมเปิดแอร์หรือทำอะไรของเขาเจ้า
เปิดเพลง นะเปิดเพลงเสียงดังแล้วก็ร้องอีกด้วยนะ
เออ
เคาะแล้วร้องเพลงด้วยนะเมื่อคืน
ดีด้วย
ไม่ร้อง
แม่พวก
หลับเพลินด้วย
คือว่าอย่างมันตอแหลพวกนั้นน่ะ
หลับเพลินอะไรเขานอนก็ไม่หลับอ่ะสิ
เออ ตอแหล
อยากกินของเรามาตั้งนานอยากอาศัยเราทำไมมาไม่เปลี่ยนป้ายออกสักทีอ่ะ
เป็นอะไรมากไหมเนี่ย เธอ
เออมาอาศัย
ป้า
อ้าวมาสายอยู่
ใช่
เออ
มาว่าผสมอันนี้ตำรวจก็ทำงานไม่ได้ดิ
แน่สิเพราะอะไรอ่ะ
ก็ก็ยังลอยคือผีนี่หัวเราะแล้ว
นี่ก็สงสัยมาแล้วเนี่ยว่าป้าป้าไม่เปลี่ยนพี่แบมเอาไงอะ
เราต้องดูห้องส้วมก่อนนะ ว่าอย่างจุดมุ่งหมายนี่เราจะแชร์คนพวกนี้หรือเปล่ามาใช้จนหมดเงินในนี่
เบี้ยแก้ต้องรอน้องมาก่อน
ว่า ป้ายนี่คือว่าต้องเปลี่ยนเป็นของสมจิตไม่ใช่ว่าจะเอามาบอกแล้ว
ต้องให้น้องมาเบิกของก่อน พี่ พี่กลับมาไหน
สองคนนี่เที่ยวสายมาจากเนมไหม ร้านกลางเลยมั้ง สามบาทกู
อืม
เจ็ด
วันนี้ไปฉีดยาอีแบมไม่ได้ตั๋วว่าจะออกเอโรบิก ไม่ไป
ตั๋วตั๋ว
กูจะญาติจะมารับแล้วกูจะบินกลับวันที่
โกหกอ่ะพี่ตั๋ว
อ่าจะบินกลับอีกแล้ว
ยี่
ไปไหนอ่ะบิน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 ไปไหน
วันเดือนนี้มกรามิถุนา แต่วันยี่สิบเจ็ดนั่นน่ะ
แต่วัน แต่วันนี้เราไปนะไป
กูอยากโทรหาน้องว่าให้ลั่นไม่ต้องลั่นมีเขาดูอยู่นี่
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเดือนหน้า
แล้วก็ไปฉีดยานะวันนี้
เออหลานหลานไม่โทรมาเลยเนี่ยเธอ
ฉีดยาที่ไหน มันลาดไง เจ้าลุงอยู่แต่กระเป๋าหนึ่งใบพระขาว
หลานไม่โทรมาเลย
เดี๋ยวเราจะไปเฮียนนะกับเฮียนนัดดีกว่า
เขาเป็นห่วงกันดีแล้วพวกกูมาเข้าไปต้องไปถามพวกนั้นไม่ต้องห่วงมันนะว่า ว่าอย่างพวกนี้มันยังออกไม่ได้ก็เลยถามข่าวตัวสุขดิบ เลยมันบอกว่ากูต้องอยู่ไปก่อน
ไปถามข่าว สุกดิบนะอ่ารู้แล้วถามข่าวมึง
อยู่คนเดียว
แกเป็นอะไรของแกตั้งตีสี่ถึงเจ็ด
ต้องรู้หรอก
หรือว่าหรือว่าเขาโม้กัน
ใครบอกได้ตีสี่แหละตั้งแต่เมื่อวานทั้งวันแหละคนเดียวไม่มีใครเข้านั่นด้วยเลยเมื่อวานนี้ทั้งวันเขาปล่อยอ่ะ
มีแต่คนรังแกกูไหม นะว่ากูบ้าฉีดมาสองเข็ม
เขาปล่อยทั้งวันเขาไม่มีใครยุ่งกับเขาเลยนะทั้งวันเมื่อวานนี้
กูรู้จักเหมือนว่าพศอะไรนี่เขียนเขียนไปพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกหกไว้ที่กูมาจากสองสี่นู่นห้าสิบแปด
สองสี่กี่ปีพี่พี่แบมเขามาตั้งแต่สองสี่
เนี่ย
<laughs> โอ้สองสี่
ไม่เคยยุ่งเลยนะนี่แบมฟังด้วยที
เออเออฟัง
ใช่ฟัง
แรกอ่ะ
อืม
กูเข้าห้องน้ำ
เออ
มึงก็ยังไม่นอนรอให้ขวาคุณแฟนกูแล้วนี่
เออ
อืม
มาหาว่า กูนอนเงี้ยบอกไม่รู้เลยว่ะเอากูเอาหัวทางนี้นี่เอาเท้ามาตีแล้วก็มา
อ๋อ
เตะหัวกูเอ๊ะกูก็จะเดินออกมากูก็ไม่ได้พูดมันก็บอกหยุดพูดเอาแล้วไม่เดินกลับที่สักทีอ่ะ
เอาเอาพักมา จ้า
อืม
เออแล้วใครจะปล่อยออกให้พวกมึงได้อ่ะ
ต้องบอกหมอจ้า
เนี่ยอย่างเงี้ยเงินเขาก็ไม่ได้ใช้กูสาวกูให้ใช้ตั้งตั้งสอง
ทำไมอะหลวงพี่
หลายครั้งแล้วอีนี่ตั้งแต่ยังแต่เอบางวันจะรับกูแล้วตั้งนั้นยังกูไม่บอกกูไม่กลัวหรอกว่า
อะไรพี่อยู่วันเดียวหลวงพี่เพิ่งรักษาวันเดียวมันจะดีขึ้นไม่ได้
มึงไม่เดินกลับที่หาบักท่องกับบักป้ายอ่ะทั้งยังไม่รู้ยังเอาแบงไอ้บอก
เออนั่นสิ
มันต้องเป็นอาทิตย์อาทิตย์
กูก็ไม่ได้เถียงแล้วกูก็ไม่นอนเพราะอย่างพวกนี้ไง
ใช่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 
ไม่ออกเออ
พี่จะรักษาปุ๊บ
ขนาด
ว่าไป
ถูกไหมนะ
หายปั๊บไม่ได้หรอก
นู่นก่อนไปนั่ง
ถูกไหมป้าถูกไหมลุงไอ้เขาต้องถามกูว่ากูตรงนี้กับโดนมึงใส่ไหม
เออ
ป้า แต่วันนี้ เงินกูก็ให้กิน
พึ่งมาอย่างนี้
กูได้ยินเสียงไหมไม่ได้ยินกูก็ห้องร้องไอ้เสียงกูไม่ได้ออกชื่อแล้วมันมาเจ็บกูกูกูออกได้ไหมกูไปไหนไม่ได้เพราะกูต้องกลับเมืองนอกไปเห็นตัวกูที่สระบุรีเนี่ย
อืม
อีกตัวหนึ่ง
อืม
ไอ้นี่ไม่เดินกลับที่นอนแล้วก็เอาเงินกูก็ให้เงินใช้เบิกกูก็ให้ไปเบิก
อืม
เอ ที เอ็ม ยังอีมียังมันมันมาตีเขาหมดเลย
ไม่ได้เอเอที่ใคร
อีนี่มาตีอี บอกป้าก็รู้เรื่องมาตียังเมียบอกบังเขา
คุยคุยคุย คุยคุยคุยมันกำลังเล่าเรื่องเลย
กูก็เล่นเดี๋ยวบักต้าก็เล่นยังมาเบิกเงินกินเหล้ากับบักติงไอ้บักติงก็เอาบักนี่มันล็อกเงินบักเอ็มก็ไม่นี่ยายยงก็มัวแต่มันบังคับบักอันบักอะไรอยู่นี่อีตั้งเขาขี้เกียจ
มันกำลังเล่าเรื่อง เออ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณเอานะเขาจะเขาเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะเราก็ฟังเขาก่อน
นี่รายงานให้ยังอบตฟัง แล้วนี่
อืมอืม
กูอยากคุยกับพวกมันทุกวันเนี่ยเนี่ยถ้าคุยรู้เรื่อง
อืม
ได้ยินไหมนะ
เออ
ดูดูที่ยังทางออกของแฟนกู
ที่ยายยงกับไอ้อันน่ะรำคาญกันเองไม่ว่ากันบ้างอ่ะ
เออเออ
กูก็ต้องมารายงานทุกเช้าถ้าไม่เปิดหลังพวกมึงก็ไม่ได้ถูกกินหรอกวันนี้เขาช้อนสีเงินเลยนะ
เนอ อืมหืม
และกูยืนอยู่นี่แบม
ยายยงกับไอ้อันอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย
เออแล้วเข้าใจ
อืม
กันซ่าก็ไม่
ว่ะ
อืม
จริงใช่แล้วเนี่ยยายหน่อยก็มาทั้งนั้นกูขายห้องน้ำแล้วอยู่ในนี้ทั้งจีรันให้ได้ตั้งแต่แล้วก็ซอยแล้ว
เออ เออ
เออ ไอเนี่ยก็ไม่รู้อะไรมากล้ากล้ายายหน่อยก็รู้จักความอยู่แต่ว่า
แล้วก็ซอย
ใช่เราก็
ทำไมทำไม
ไม่เดินกลับที่นอนที่บอกกล้องกูนอนอยู่นี่กับดีพี่แก้ว
สมจิต ฟังเราฟังเรา ฟังเราก่อน
เออเออเออ
เราเข้าใจแกนะ
กูไม่ได้พูดเลย
ไม่เราเข้าใจแกเออเฮียนัท
กูบอกว่า
ไม่เฮียนัทก็เป็นแฟนเองแต่ไม่อีหน่อยเป็นแบบนั้นนะ
เดี๋ยวกูบอกว่า ก็รู้แต่ว่าไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นนะแบบมึงราชการที่สามสิบห้ามึงต้องเข้าใจว่าคนตอบไม่ได้เพราะอย่างสองเยนิ่มเนี่ยต้องเดินกลับที่ไหมนี่
เออแบม
อืม
ไม่กลับที่แล้วก็มาหาว่ากูพูดเอ้ากูไม่ได้พูดถ้ากูตีคืนกูไม่ปล่อยออกแน่
อืม
เออ
อืมอืม
เออ
อะไรอะไรกี่คนกี่
อืม
ตัวตัวนั้นยังปล่อยใส่เขาโอนเขาไม่ได้ไหม
คนก็ว่าแต่เอง เออกี่คนกี่
แล้ว
เออ
คนก็ว่าแต่เอง
อีนี่มันงี่เง่าอ่ะเออ
เออ
แล้วมาตีเตยถ้าเกิดบอกบังตีกูกูก็ไม่ได้พูดเลยเพราะว่ากูมารายงานสายทุกเช้า
เออ เออ
เออ
เออ
คนโดนของคือยังโดนคุณปากับใคร
เออ
อืม
คุณหน่อยคนได้กินเงินคุณฟ้าเป็นคนกดลั่นคุณต้าเป็นคนยังอาเผาทำไมนั่น
ก็ไอ้หน่อยมันบอกไอ้หน่อยบอกฉันว่าแกเปิดเพลงดังแล้วก็ร้องเพลงเคาะอะไรไม่รู้เสียงดังเมื่อคืน
เออให้มันบอกไปแต่ว่าให้มันเลิกต้มนะถ้าไม่ต้มวันนี้กูคืบแม่งเลยประตูห้องส้วมอ่ะเอาใจเข้าไม่ได้
เหรอเออ เหรอ เออ
ก็เดินหนีไปที่มันอีกไม่ได้มันก็ออกไม่ได้อยู่แล้วมันก็กลับบ้านมึงสิบ้านมึงอยู่ไหนไม่ลักข้าวลงสีกูไปกินอย่างเงี้ย
โอ้
เออ
รักข้าวลงสีอืม
ไม่ยอมนอนได้หรอกเพราะอย่างมันมาลักเงิน เอ ที เอ็ม กูไปเบิกเมื่อวานนี้กับอีอียัง
ตอนแรกก็เนื้อเนื้อนะ
อีอู้น่ะลุง
เออตอนนี้เริ่มเป็นโจ๊กละ
ถูกไหม
เออมามาคุยตรงนี้ดิมาคุยตรงนี้มาเออ
กูอยู่ของกูไม่เคยยุ่งกับพวกมันเลยแล้วพวกมึงเลย
เอ้ยมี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 อะไร เธอมีอะไรมาระบายให้พี่แบมฟังนะพี่แบมมันก็เขาจะเป็นเอ่อ
มานี่
เอ่อ
กูราชการที่แปดกูรู้อยู่แต่ว่ามึงรู้แล้วตายนี้
ป่าวุ้นจิ้นที่จะตัดสินคดีให้อ่ะอ่ะมีอะไรพี่แบม
ปุ๊บ มาเถียงกันเถียงกับกูกลัวนี่ใครกูก็ไม่กลัวเอากูก็หยุดนิ่งแล้วกูนอนของกูได้แล้วนี่กูเปิดเบา
เออไปฟังฟังเหตุผลเขาก่อน อืม อืม
เราเห็นใจนะสมจิตเห็นใจแก
ๆฟังด้วย แล้วกูหันทางนี้กูเลยแค่ถามว่าเอ้า
เออฟังฟังฟัง
กูไม่ลุกบักกล้องไกลปุ๊บ
เออ
เอามึงเอาตีนใส่หัวกูทำไมกูหันหัวกลับมาทางนี้
มันก็คุยเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วนะ
อ๋อ
ธรรมดากูทางนี้เอาไม่รู้เอาไม่รู้แล้วไม่เดินกลับที่กูก็ไม่ได้พูด
เออเออ อืม
ถ้าพูดปุ๊บมาหาว่าหยุดพูดเอาแล้วตีกูก็บอกให้ตีแล้วให้แล้วกูไม่พูดกู
เออ
เออ
พยายามเจียกูนิ่งให้
เออ
อืม
แล้วไม่เดินกลับที่แล้วเดินไปอาบน้ำทำไมไม่เดินเข้าไปหาบอกกล้องอ่ะ
เออเออ
โอ
บอกไปอ่ะมา
ใครใครใคร
้
ขอยาเส้นคนอื่นทำไม
ใครไอ้นี่ไอ้นี่เหรอนี่เหรอ
มึงออกไม่ได้อีนิ่มน่ะ
ไอ้นี่เหรอ
ไม่ยินมึงออกมาเคลียร์ดิเออ
เอ้ยมีอะไรแกมาฟ้องฝ่ายฝ่ายปกครองเนี่ยจะจัดการให้ในตึกอ่ะ
ใช่แล้วทีนี้
เออเออเออเอาฟังฉันฟัง
ปุ๊บกูจะเข้ามาอีกรอบเออรายงานถ้ากูกลับมาอีกใครยังไม่ยอม
เออ
ที่ใครที่มันนะอีนี่ตายไม่ดีเนี่ยลงกลางแน่กับยายง
เลอ เออตายแล้วไอ้นี่มันตายไม่ดีแน่มึง
นะยุเออ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันตายไม่ดีแน่มึง
เอาออกให้คนอื่นเข้าไม่ได้อยู่เนี่ย มึงได้ลงเกมข้างล่างแน่บอกอันด้วยอีจานด้วย
เออเออ เออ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 
มึงไม่ได้ออกไปเสียซื้อยาเส้นได้ง่ายๆเนี่ย
เออ มันคุยเรื่องนี้มันไปลงเรื่องนั้น
ปุ๊บ มาคุยเลยพวกมึงกลัวที่ไหนนั่นหน่อยแฟนหน่อยอยู่โน่นลูก
เออไปหายหน่อยละ
เออแฟนเพื่อนกลัวที่ไหนจับทีมึงสิอยู่สิกินน่ะ
คุยมาสิคุยมา
เบิกมาแล้วหัวดีมาตีกันตายในนี่พวกกูก็ไม่เอาไว้หรอก ออกไม่ได้หรอกถ้ากูเห็นนะ
ไม่ไม่ สมจิตแล้วเฮียนัทกับแฟนใคร
กูนี่แหละ
อ๋
โอ
โอ้ย
อ้
ใช่
ไม่ใช่บอกนัดบอกนาย
ว่าแล้ว
มันมีอีกคนนึงแล้วแฟนกูชุบตัวไปแล้วกูพูดหญิงชายสองตัวนี่
ก็นั่นน่ะสิ
ตบกูแล้วอ่ะไม่ให้กูสู้คืนมึงก็อยู่ให้ได้สิกูบอกกูไม่ตอบว่ามันไม่ให้กูพูดแต่กูบอกว่ากูไม่ให้มึงออกไปได้เหมือนกันหรอกนั้นน่ะเออ
เออ แต่ฉันน่ะ ฉันน่ะบอกไอ้หน่อยแล้ว
เอ้ากูพูดถูกไหมกูไม่ไงโยง
เออ
มึงไม่พูดมึงจะไปไหนดีถ้ากูไม่บอก
เอาพี่ใหญ่ยงแล้วพี่ใหญ่ยง เออเออ
ถ้าตีไม่เอาเขาตีก่อนสักทีกูจะได้ยังกระเทือกไม่ให้มันอยู่นิ่งมึงจะได้เงียบสักทีเสียงอ่ะมึงจะได้หลับได้ถ้าคนข้างในเข้าใจนะ
โอ้โห มึงนี่นักเลงแท้เนาะ
ปีตายแล้ว
เออ
เนาะเย่
เก่งจริงๆ
ถูกไหมที่รัก
เฮ้ยมานี่ก่อนคุณไทยมาคุย
ถ้าไม่เก็บมันได้
ไปแล้วไปแล้ว
กัน
นอนตั้งแต่พฤษภาปี
คุยก่อนนี่
ไปเอาถ้าของขึ้นน่ะเรียกมาเดี๋ยวมันทำมันถีบประตู
กายแล้วพอสอบปฏิไม่ทันกูหรอก ที่หกหกกูทำหกหกว่าจะมี
ฮะ
เดี๋ยวมันถีบประตู
ให้มันถึงวันที่
ไม่
ถ้ามันของขึ้นน่ะ
สองได้ซะก่อนมันถึงรู้ว่ายังข้างหน้า
ยังไม่ขึ้นหรอกนี่มันเล่าเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
สมจิต
สามปอก
เดี๋ยว
สมจิต
มึงอย่ามาละลานปุ๊บกูกินแบบนี้ไม่ได้แต่ให้มึงอยู่ไปก่อนไงกู
คุยคุยคุยมาดี
สมจิต
อยู่ให้รุ่นกลับมากันเอาให้ออกให้ดู
ๆเออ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 
สมจิต
มันอยากได้กูไว้อย่าไปต่อให้มัน
อ๋อ
เลอโอ
อ๋อ
น้อย
้
เอออีนั่นปุ๊บหาเรื่องยังที่จริงของกูไม่อายไง
เออ เออ
เราเราเข้าใจแกนะ
ฮะบอกมันเก็บขยะให้มันอยู่เนี่ย
เออเข้าใจเข้าใจเพื่อนฉันเข้าใจเข้าใจ
ฮะเสียงตั้งเสียงตั้งอ่ะเออ
เข้าใจ
อืมอืมเสียงปั้งเสียงปั้ง
ปุ๊บเคลียร์นะอย่าถามหนูนะ
แต่ที่มันน่ะตัวมันอะเสียงดังนั่นน่ะ
ถ้าเข้าไปนี่ปุ๊บให้มันได้นอนซะก่อนมึงมาหาว่ากูเสียงดังไปฟังเอานะ
แล้วทำไมเขาต้องว่าแกเสียงดังอะ
เออเออ
พนักงานออกมาฟังเอา
เออ
เราไม่ชอบเลย
เอ้ยมาคุยตรงนี้นี่
ใครใครเขาพูดกับมันนะอย่างมึงไม่สู้สู้เมียพวกกูได้อะ
เออทำไมอ่ะ
ไว้ไทยนะ
เอ้ยมีอะไรแกแกบอกฉันได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการให้
ใช่ไม่ต้องไปจัดการพอแล้วคือว่าอยู่ใครอยู่มันก่อนถ้ายังนอนอย่างนั้นโดนแน่
ทำไมอ่ะ ไม่แล้วก็มาหาเรื่องเจ้ามันไม่ถูกไงฉัน
ใช่หาเรื่องแล้วไม่เข้าไปนอนได้เพราะปกกล้องเคยนอนกับพวกกู
เหรอ เออก็หาเรื่องเจ้าได้ไงอ่ะ
แล้วอีบักไปก็มายังก่อกวนใครเนี่ยกูกลัวพวกมึงที่ไหนชื่อพวกมึงใกล้ขนาดนี้กูจะกล้าเหรอ
ก็ใช่จะมาหาเรื่องเธอมันไม่ใช่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเคลียร์ให้เดี๋ยวฉันเคลียร์ให้
มึงไม่เอาให้แล้วมึงไม่ออกไปให้ได้เหรอบ้านพวกมึงอยู่ไหน
เออมีปัญหาอะไรมันมาบอกไปปกครองเดี๋ยวจัดการให้
ไปปกครองไปคุยกับมึง
ไอ้หน่อยไอ้หน่อยใช่ไหมไอ้หน่อยมัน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 มาพูดมาเช้านะ
ไปเคลียร์กันหน่อยเองไป
เออเดี๋ยวฉันเคลียร์ไอ้หน่อยเอง
เขาไม่เรื่องไปเขาเข้าบ้านเขาเจ้าไปเอาแล้วออกมาเลยบ้านพวกกูไปกับพี่เลยไปเคลียร์กับหน่อยเองแบบไม่ต้องไปคุยกับน้อยนะ
เออได้เพื่อนได้ได้ อืมอืม เออเออเออได้ได้
นะอยู่เฉยเพียงแต่เราลูกคุณนะไปคุยกับหน่อยเองแล้วก็ยัง
เออเออเออ โอเคโอเค
เงียบแล้วก็เข้าไปเคลียร์ออกให้หมด
เออได้ได้ได้